คนไหนอ่ะ ไหนเดี๋ยวคนไหน
น
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พินจะมารีวิวในวิธี V3 กับ V2 นะคะ อันนี้ <laughs> นี่มาแกะกัน
อ่านจังเนี่ย
อะไร
แล้วพี่อยากได้ตัวไหน
อยากได้ตัวนี้พี่อยากได้ตัวนี้
ใช่พี่ อยากได้หมดเลย นะ ดูกัน
พี่ขอได้ตัวแก่นะ ว่าพี่จะได้ไดโนเสาร์เปล่า ไม่รู้จะได้ตัวไหน
นี่มีที่แกะ
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยน้องหมู อุ้ยไม่กินด้วย
อืม
ดมดิ กลิ่นหอม
อืม
ไม่ต้องดมดิมีกลิ่นด้วยลองดมดิ
น้องหมูแบบที่อยากได้เลยใช่ป่ะ
มีกลิ่นด้วย
น่ารักอ่ะ
อืมแล้วมันเป็นตาอะไรคะอันนี้
อันนี้เป็นตาร้องไห้
อุ้ย
ขยับ
เรา
เฮ้ยน่ารัก
ไม่ได้
ขยับไม่ได้
เลย
นี่การ์ด
เฮ้ยตาร้องไห้
เป็นแบบนี้นี่การ์ด
ของเพลง
นี่แต่ขยับตัวไม่ได้
ของเพลงกล่องเป็นไงคะโชว์
ใช่มันขยับตาไม่ได้
ของเพลงเป็นแบบนี้ค่ะ
ของเพลงได้ตัวนี้ ของเพลงได้ตัวนี้
ไหนน้องเพลงโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยสิคะ ของเพลงได้ตัวไหนคะเพลงโชว์ให้เพื่อนดูหน่อยค่ะ
มีขนไอ้นี่ติดมาด้วย วิแขนก็ขยับได้ดูดิ
อันนี้จะเป็นตัวแกะ
แขนก็ขยับได้ขาก็ขยับได้ ขาก็ขยับได้ดูดิ
อยากได้อะ
อันนี้น้องพิณได้มายังไงคะเนี่ย น้องพิณทำยังไงถึงได้มาคะ
เก็บเงิน
เก็บเงิน
พี่ไม่ได้เก็บเงินเลยเนี่ย
แล้วเพลงได้มายังไงคะ
เพลงก็ให้พ่อซื้อให้
ไม่ได้เก็บเงินเลย
อ๋อเพลงไม่ได้เก็บเงินเหรอใครทำเงินตกไว้คะเพลงไปเก็บ
ใส่ให้
ไหนนะจบแล้วบอก
อ่าจบแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
บินอย่างเดียวเลย บินอย่างเดียวเลยไหนกางปีกเร็ว บินก่อนบินก่อน แล้วอะไรต่อ ลาลาลา ลาลาลา นกร้องยังไง จิ๊บจิ๊บจ๋าน่ารัก เอาใหม่ต้องเสียงดังกว่านี้
น่ารักจริง
ไปเลยค่ะ น้องเพลงเดินไปเลยลูก ไปเลยค่ะ เดินไปอีก เดินไปอีกเลย เดินไปเลย
ขณะนี้เวลา 9:30
เดินไปเลยลูก ไปอีก ไปอีก
เริ่มเรียนคาบที่สอง
It's now time, 9:30. Start period two. 现在上午9点30分，第二课开始。
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาแกะกล่องสุ่มกันนะคะ
กล่องสุ่มน้องอะไรคะ
กล่องสุ่มน้อง มีตัวไงนะคะ นี่พินอยากได้ตัวนี้ อยากได้แป๊บนึงนะ
อยากได้ตัวนี้
พินอยากได้ตัวนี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 ้ แต่แม่พินอยากได้ตัวนี้นะอยากได้สองตัวนี้อ่ะอยากได้สองตัวนี้แต่ไม่อยากได้ตัวนี้
ได้ตัวนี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 ้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อ่ะเพลงอยากได้ตัวไหนอยากได้ตัวไหนชี้ทุกคน
อยากได้ตัวนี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 ้แล้วก็ตัวนี้
ในด้านเนี้ยอ่ะด้านนี้ล่ะด้านนี้อยากได้ตัวไหน
อยากได้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้
อยากได้หมดเลยโอเคอะมาแกะเลยนะแกะเลยนะเดี๋ยวพี่แกะให้พี่ช่วยไปแกะ
ตัวนี้
แกะดีๆไม่แกะต้องแกะแบบนี้
ฉันไม่รู้ฉันจะได้ตัวอะไรนะฉันได้ตัวนี้เปล่า
เอ๊ะ เอ๊ะ
ไม่แกะให้หน่อยสิ
ทีละกล่อง
ทีละกล่องก่อนพี่ก่อน มาดูกันมาดูกันอย่าดูการ์ดห้ามดูการ์ด อ่ะแม่
คุยก็เห็นแล้ว
นี่นะ
จะได้ตัวอะไรนะ
ดูวันนี้นะดูกันดูกัน ด้านไหนด้านไหน ด้านไหนอะอันนี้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  หนึ่งสองสามอุ้ยสีเขียวอุ้ยน่ารัก
เฮ้ย
นี่น่ารักไหม
นี่นี่
นี่การ์ดเป็นอย่างนี้
น้องเขียว
ฉันเป็นอย่างนี้
เอาไปแกะให้หน่อย
น้องตัวเขียวมีอันนี้ด้วย
น้องเขียว
เอาไปแกะให้หน่อย
อ่ะ
ไม่มีกลิ่น
มีกล่อง
ไม่กลิ่น
เอาไปยัง
แดง
กลิ่นเหมือนแอลกอฮอล์มา
ไม่รู้จะได้ตัวอะไรนะ
อ่ะของเพลงของเพลงอยากได้ตัวไหนคะของเพลง
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้เหรอเอามาแกะกันดูสิจะได้ตัวไหน
ตัวไหนนะ
แกะไม่ได้อีกแล้ว
จริงๆคือตัวอะไร
มาเอาไม่เป็นไร เดินมาดูกันอย่าดูการนะเพลงห้ามดูการพี่แกะให้พี่แกะให้
มี
เฮ้ย
มีพวงกุญแจนะ
เฮ้ย
อะไรอะไร
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยมันสวยนะของเพลงสวยของเพลงสวย
อะไรอะไรอ่ะยังไม่เห็นยังไม่เห็นเหมือนกัน
เฮ้ยสวยสวยสวยเพลงสวย อ่ะเพลงอยู่ไปเลยสวยอ่ะน่ารักอ่ะอยากได้อ่ะ
น่ารัก
อยากได้ตัวนี้อ่ะ
ตัวที่แม่อยากได้ปะ
ไม่ใช่
แมวนี่ไงที่แม่อยากได้
แมว เอาให้
นี่ไงแมว
เพลง
อุ้ย
เนี่ยแมวที่แม่อยากได้
มีเท้าด้วยแม่
ครับ ยังมีได้ตัวนี้นะ
เอาไปขอการหน่อย
อืม
พี่ถอดได้นะพี่ถอดได้ไม่ถอด
พี่ ปล่อยมันพัง
ได้ตัวนี้
นี่
ทำไม
อืมโชว์โชว์
อยากได้ตัวเนี้ย
สลับพี่ไหม
อืม
สลับพี่ไหม
ไม่สลับนี่ค่ะน้องมีดบอล
น้องปิ๊กบอลค่ะ โอ้มันจะเป็นหัวแมว
แก้มอ้วนมากเลยแค่นี้นะคะทุกคน
ไม่รู้
เพลงนั่งค่ะ
ไง
อืม
ทุกคนวันนี้น้องเพลงเจอหนอนแก้วด้วยเนี่ยตรงเนี้ย
มันมาทำอะไรคะ
มันมากินต้นไม้
ไหนต้นไม้เป็นยังไงมันกินต้นไม้แล้วต้นไม้เป็นยังไงนะ
แล้วมันก็หมดเลย
หมดเลยนี่ดูดิใบโกเลย
ใช่
มันกินจนตัวเป็นยังไงแล้วเนี่ย
อุ๊ยน่ารักมากเลย ห้องนี้ทำไมมันต้องใส่หน้ากากด้วยอ่ะ
เออหรือว่ามันเป็นสไปเดอร์แมน มันแอบหลับหรือเปล่าเนี่ย
หลับหรือเปล่า เออฉันตื่นแล้วฉันอยากไปกินมันไม้ ดึบดึบกระดึบ
ลงมาเลย
เอาเข้ามาได้ไหม
ไปเลยค่ะ
เฮ้ย
ว้าว
โอ้ โอ้ โอ้
ไปเลยดำลงไปเลย <laughs> สามมาเลย พังให้หมดเลยพังให้หมดทุกบล็อกเลย อ้าวมาอีกแล้ว <laughs> น้องเพลง
บายค่ะ จุ๊บจุ๊บไม่เป็นนะคะคุณลืมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ตอนคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย